බහූ දේවා මනුස්සාච මංගලානි අචින්තයුං ආකංකමානා සුත්තානං බ්‍රූහි මංගල මුත්තමං. අසේවනාච බාලානං පණ්ඩිතානං ච සේවනා පූජාච පූජනීයානං ඒතං මංගල මුත්තමං. පතිරූපදේශ වාසෝච පුප්පේච කත පුඤ්ඤතා අත්ත සම්මා පනිධිච ඒතං මංගල මුත්තමං. බාහුසච්ඡංච සිප්පංච විනයෝච සුසික්ඛිතෝ සුභාසිතාච යා වාචා ඒතං මංගල මුත්තමං. මාතා පිතු උපට්ඨානං පුත්තදාරස්ස සංගහෝ අනාකුලාච කම්මන්තා ඒතං මංගල මුත්තමං. දානංච ධම්ම චරියාච ඥාතකානං ච සංගහෝ අනවජ්ජානි කම්මානි ඒතං මංගල මුත්තමං. ආරති විරති පාපා මච්ඡපානා ච සංයමෝ අප්පමාදෝ ච ධම්මේසු ඒතං මංගල මුත්තමං.
เป็นยังไงบ้างวันนี้ ท่านประสิทธิ์
นี้แดด แดดจัดจ้าน
ชำนาญไทย
พอพอดีเลยวันนี้
หรือหลงป่า
<laughs>
<laughs> ออกจากป่าได้หรือยัง นะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเออ
เออ
เริ่มมองอ่าเห็นพระอาทิตย์แล้ว
อ๋อ พระอาทิตย์กำลังจะส่องแสงใช่ไหม
ครับ
หรือกำลังจะตก <laughs> รุ่งอรุณของวันใหม่ ฟ้าเริ่มแจ่มใส ใจเริ่มเบิกบาน
อืม
เบิกบานหรือขุ่นมัว เรียนรู้กับเขา
แต่เมื่อคืน
ตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์
แต่ แต่เมื่อคืนนี่ดูเหมือน ไม่สัปปายะเลยนะ
อ่าเพราะอะไรไม่สัปปายะ
ดู หลังจากสนทนากับอ่าพระอาจารย์
อ่า อ่า
อ่า เรื่องอารมณ์เรื่องอะไรเนี่ย
อ่า
ดูว่าดูเหมือนว่ามันไม่พอใจมันเลยนะ
อ้าวใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าอะไรมันถึงไม่พอใจ
อ่า <laughs>
เพราะว่ามันเคยได้กินแล้วมันไม่ได้กิน
ใช่เออ
มันเคยได้ทำแล้วไม่ได้ทำ มันก็เลยขัดเคือง ลองให้มันกินซะหน่อยสิ
อืม <laughs>
ให้มันทำซะหน่อยสิ มันจะเพลิดเพลินยินดีพอใจอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
เป็นอย่างนั้นแหละตัณหาชอบอารมณ์ใหม่ ตัณหาพายุ่ง
จน เมื่อคืนนี่ถึงกลับเลยลงมาที่ลานลานโพประมาณสสองทุ่มอะ
อ่า
มาเปลี่ยนอิริยาบถใหม่
อ่า นึกว่าจะมาทำกรรมฐาน
มาพลิกแพลง
พอที่ห้องทำไม่สะดวกก็มาทำลานโพ
อ่าฮะ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ก็รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง
อ่า
สงน้ำเสร็จแล้ว ก็ไปนั่งบนที่นอน
อ่า
อ่า
คือมันเคยได้ทำแล้วไม่ได้ทำมันก็เลยหงุดหงิด
มันมัน มันเป็นอารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดนะ
ใช่ตัวนั้นนะหงุดหงิดเบาๆ
อ่า
อ่อนๆมันเคยได้ทำแล้วไม่ได้ทำนั่นแหละ แล้วก็ลองทำก็มันหน่อยสิแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้น
ทันทีเลยละเพราะว่าพระเดชพระคุณว่า
เออ เหมือนก็ดีได้น้ำอ่ะ
เรา มันจะรวมนะระวังอ่ะให้ให้ให้รู้จัก
อ่า
คำว่ามันรวมตัว
อ่า
แค่นั้นก็พอ
อ่า
อ่าทีเด็ดนะ
เอาลองคิดจะปฏิบัติสินั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละรวมแล้วแล้วจะปฏิบัติจะดูอะไรอ่ะ
ใช่เออแป๊บเดียวนะ เออ
ก็จะเพ่งไปหาอารมณ์ตัวเนี้ยผู้ปฏิบัติจะไม่ก็เห็นหรอก
มันเร็วมากนะพระอาจารย์
ก็ใช่เพราะว่าพอเวลาคิดจะดูอ่ะมันก็ถึงแล้วอารมณ์แล้วเนี่ยถ้าคิดจะดูรูปนั่งปั๊บมันถึงแล้ว แต่ตัวที่คิดจะดูตัวนั้นอ่ะผู้ปฏิบัติไม่เห็นหรอก เราไปเรียนรู้มันเนี่ย เรียนรู้ตั้งแต่มันไม่คิดจะปฏิบัติเป็นยังไง
อืม
แล้วพอเริ่มคิดจะปฏิบัติเป็นยังไง
โอ้มันรวม มันรวมเร็วจริงๆนะ
อ่ามันไวมากเพราะทำมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว คุ้นเคยชำนาญ แต่ลองเลิกทำแบบนั้นแล้วก็จะได้เรียนรู้อีกบทเรียนบทใหม่
แล้วเมื่อ
บท บทเรียนที่ไม่ทำ
แล้วเมื่อคืนนี่ เห็นทุกตอนนอนเลยนะทีเนี้ยตอนตื่นตื่นขึ้นมาเอ๊ะ
ทุก ทุกอะไรอ่ะ
ทุกกายอ่ะ
ทุกปวดเมื่อย
อ่า
หิวกระหายหนาวร้อน
ปกติ เรานอนตื่นขึ้นมามันสดชื่นนะ
เออแต่ตอนนี้มันไม่สดชื่นแล้วมันทุกข์ใช่ไหม
มันเป็นเหยื่อเลยละเหยื่อของของ ของโลภะเลยพอเมื่อคืนนี่
อ่า
เอ๊ะนอนก็ไม่ค่อยหลับไม่อะไรตื่นขึ้นมามันเป็นไม่เป็นไม่เมื่อย
อ่า เออนั่นแหละ
เป็น เป็นไอ้ใจแห้งๆเป็นอะไร
อ่าเนี่ยคือมันเคยได้กินแล้วไม่ได้กินตัณหาเนี่ยมันจะชุ่มอยู่แต่พอมันไม่ได้มันก็เลยแห้ง
มันอ๋อ ครับ
ตัณหามันมันก็เลยไม่ได้ปัจจัยแต่พอมันได้ปัจจัยปั๊บเนี่ยเหมือนก็ดีได้น้ำอ่ะ
อ่าอ่า
ลื่นเริงโอ้
อืมมันโอ้โหมันมันรวดเร็วมากเลย
เนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้ปัจจัยไงตัณหาไม่ได้ปัจจัยไม่ได้อาหารนั่นเอง อ่า
โอ้มันเก่งมันเร็วมาก
อ่า โอ้เรียนรู้กับมันที่ทำมาตั้งสิบกว่าปีแล้วไม่ได้รู้จักกันเลย นะรู้จักกันเอาไว้บ้างของมันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วมันร้อยหน้าพันหน้าตัณหานะตัณหาร้อยแปดอะไร นะเรียนรู้กับมันทุกกระบวนท่าแล้วจะสนุกกับการเรียนรู้ ทำมามากแล้วลองไม่ทำดูบ้าง นะ แล้วจะเรียนรู้ที่เวลามันเริ่มจะทำเริ่มจะคิดเริ่มจะปฏิบัตินั่นแหละรู้ตัวนี้แหละฮะ สาธุ สาธุสาธุ รอปิ่นโตใช่ไหมมาอีกแล้วปิ่นโต อืม
กัปปิยังกโรหิ
อืม อืม
กัปปิยังกโรหิ
อืม สาธุ เป็นไงบ้างท่านมหาวรชาติ
ก็พอเป็นไม่ได้ครับหลวงพ่อ
เมื่อวานไปคุยกับโยม เต่า
ครับ
ก็ยังมองหาท่านมหาอยู่ไม่เห็นออกมานอกห้องเลย
ครับ
เลยไม่กล้าเรียก <laughs> จะไปคุยด้วยก็เกรงใจ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างตั้งแต่ตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย
ก็
รู้สึกได้ไหม
รู้สึกที่รูปนอน ตอนตอนตอน
รู้สึกรูปนอนเลยอ่ะทุกปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนรู้ไหมปวดหนักปวดเบา
รู้รู้ รู้ครับ
อ๋อ
แต่ว่า ยังไอความคุ้นเคยที่มันชอบไปเร็วๆอ่ะยังยังยัง
อ่า อ่านะให้เรียนรู้อันนั้นคือรู้ตามหลังไปก่อน
แต่มันจะไปรู้ข้างหน้า ครับ
ไปใช้ห้องน้ำแล้วถึงได้รู้เสร็จแล้วถึงรู้อ่าอย่างนั้นแหละ
ครับ ครับบางทีก็รู้ไปตอนเดินไปบางทีก็รู้ตอนนั่งแล้ว
อ่าอ่านั่นแหละเอาแค่นั้นเอาเท่าที่รู้ได้ แล้วก็ปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบาอ่ะมันเริ่มตั้งแต่อยู่ นอนอยู่แล้ว
ครับมันมีอาการอยู่แล้ว
นั่นแหละ อ่าแต่ว่าเห็นใจมันไปห้องน้ำไหม
ตอนอาการปรากฏเรารู้แล้วแต่ว่าตอนตอนที่เรารีบอ่ะเรารีบเราเรารีบไปตอนเนี้ยตอนนี้ไม่ทัน
อ่าอ่าเนี่ย อ่าเนี่ยให้รู้ว่าตอนที่รีบเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอก
ไม่รู้ครับมันจะไปรู้อีกทีก็ตอนนั่งอ้าว
นะ อ่า
เราไม่ได้ใส่ใจมานี่อะไรเงี้ย
อ่า หรือว่าตอนเสร็จแล้วก็แล้วแต่เขารู้ว่าตรงนี้นะ
ตอนนั่งเราตอนอาการนั่ง
เราไม่ได้คิดไว้ก่อนว่าต้องรู้ทุกเรื่องทุกอย่างนะไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วแต่มันรู้
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด ครับ
นะเท่าที่รู้ได้
ไอ้มันจะมีปัญหานิดตอนที่นั่ง
อ่า
ตอนที่เรานั่ง สังเกตดูอาการนั่งมันจะสมาธิมันเข้า
โอ้
สมาธิมันเข้าผมก็เลยลุก
เออเดี๋ยวก่อนนะมันเข้ายังไงเข้าตรงไหน
ลุก มันจะมีมันเหมือนแช่ไปเลยนิ่งเหมือนกับเราซ้ำ
เออมันเคยทำแบบพวก สมถะภาวนาอะไรมาหรือเปล่า
เคยเมื่อก่อนเคยแต่ว่าผมพักไปแล้ว
อ๋
เมื่อประมาณสองสามปีที่แล้ว
อ อ่าอันนั้นอาจจะมาได้
พอนั่งไปแล้วมันก็จะแช่เหมือนกับว่า
คือ อ่า
เราสามารถที่จะนั่งแบบนี้ได้นานๆมีความรู้สึกแบบนี้
อ่า นั่นแหละตัวนี้คือมันต่างกับเมื่อก่อนที่เราตั้งใจทำ
ครับแล้วก็
แต่ตอนนี้เราไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันมาเอง
มันได้ปัจจัยคล้ายๆเหมือนกับว่ามันได้ลมเย็นๆลมพัดเย็นๆมันสบายสบายสงบมันก็เลยแช่พอแช่
เออ เออลมเย็นๆสงบสงบอ่า อ่า อ่าตรงนั้นแล้วก็รวมนิ่ง
ผมก็เลยสังเกตว่าอ้าวสมิสมาธิเริ่มเข้า
อ่า อ่าก็ก็ให้รู้แล้วก็เปลี่ยน
ครับผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนยาบทเดินไป
มันไม่สะดวกกับการปฏิบัติอ่า อ๋อ
พอนั่ง
อ่าให้เรียนรู้ตรงนี้
พอนั่งก็จะเลยพอได้ลมเย็นๆก็จะเข้าอีกเข้าอีกผมก็เลยลุกลุกไปเพราะว่า
อ่า อ่าต้องเปลี่ยนจากการนั่ง
มันเป็นเดิน
นะอ่าเปลี่ยนเป็นเดินไปอาบน้ำไปทำอย่างอื่นต่อ
ครับ
ปัดฝาดเช็ดถูเปลี่ยนอิริยาบถไป
ครับ
อ่า แล้วก็ไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อให้มันหายนะ
ครับ
เปลี่ยนเพราะมันไม่สัปปายะ
ครับ
ไม่สะดวกกับการ ปฏิบัติ นั่นแหละก็บริหารไป
ครับ
แล้วพอไปเดินแล้วมันมันมีอาการอีกไหม
ไม่ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี มันจะอยู่ในอาการที่นิ่งๆรวมนิ่งๆเอ่อ
ครับ นิ่งตอนเรานั่งยิ่งถ้าตอนหลับตาด้วยเนี่ยจะนิ่ง
เอ่อแต่ต่อไปนั่งไม่ต้องหลับตาก็ได้
ถ้าหลับตาด้วยจะ ครับ
นะเพราะหลับตามันเป็นเหตุให้มารวมนิ่ง เอ่อตัวนั้นนะ
พอมันได้ความสบายอ่ะพอมันได้ความสบายมันจะมันจะรวมง่าย
อ่า อ่าใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วเพราะมันได้ปัจจัยภายนอก ยมเย็นสบาย
นั่งสบาย
เอ่อนั่งสบายอย่างนั้นนะ
หลับตาสบายเงี้ย
และหลับตามันก็จะรวม
มันก็เลยปึ๊บ
อ่าตัวนี้จะรวมนิ่งอ่าสงบ
มันจะแช่แช่มันจะนิ่ง
อ่า นั่นแหละมันจะเพลินอยู่ที่เดียว
ครับ
อารมณ์อื่นมามันก็ไม่สนใจ อ่า มันมีสนใจอะไรบ้างเวลามันนิ่งอ่ะ
ก็มีตอนลมลมมากระทบมันก็รู้นะ
อ่า
รู้อยู่นะ
แล้วทุกข์ปวดเมื่อยรู้ไหม
อ่ารู้ครับ
อ่าอย่างนี้ก็ยังพอได้อยู่แต่ถ้าหากว่าไม่รู้พวกนี้แสดงว่ามันเข้าลึก อันนี้มันยังพอบริหารได้ก็เปลี่ยนไปบริหารไป หรือมีอะไรที่ไม่สะดวกอะไรก็ไป หาผมได้ไปคุยได้
ครับ
นะจะได้คุย
ครับ
ทำความเข้าใจ นะ แล้วเวลาไปบิณฑบาตเป็นไงเห็นใจไปไหม
เราก็ไปตาม ตามข้อวัดเราต้องบิณฑบาต
อ่า ไอ้ตามตามข้อวัดก็อย่างหนึ่งแต่ว่ามีสติในการไปไหมรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นช่วงๆ
อ่า
ตอนที่เดินเดิน
แล้วเวลาไปนะ
ตอนตอนที่เราเดินไปก็รู้รู้สึกตัวเป็นช่วงๆ
อ่า อ่า
ไปดู
แล้วก็ก่อนที่จะเห็นโยมมีทำสำรวมอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีนะอ่าไม่มีไม่เป็นไร เพราะของท่านอ้อมก็ชอบมี ชอบทำเก๊ก
ของผมก็ประพฤติข้อวัดไปปกติอยู่แล้วมีการ
อ่า
อ่า อ่ามองแค่ชั่วแอกแล้วก็มีการประพฤติข้อวัดเสเสขีวัดอยู่แล้ว
นั่นแหละ อ่านั่นตามหลัก ตามหลักวินัยอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ทำคำว่ามองชั่วแอกเนี่ยมันเป็นเหตุให้ทำสำรวมได้ นะ
แต่ของผมมันเป็นประพฤติว่าใส่ใจข้อวัดว่าเราก็ประพฤติเสขีวัด
การ การรู้แล้วแต่ข้อวัดตรงนั้นน่ะมันเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติมันสามารถมารวมได้เช่นทำสำรวม
ครับ
นะพอเราพอมองชั่วแอกปั๊บ หรือพอไปเห็นโยมปุ๊บอ่ามันเกิด คิดว่าอ่าเราไม่สำรวมแล้วไม่เรียบร้อยแล้วก็ต้องมาทำสำรวมอันนั้นอีกแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร นะ ไม่จำเป็นอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไปคอยจ้องคอยเพ่งอะไรอยู่ แต่อันนี้ให้เรียนรู้นะเรียนรู้ที่มันเป็นนะ เดี๋ยวต่อไปมันรู้ไม่สำรวมอ่ะแล้วก็ไม่ต้องมาทำสำรวมอะไรอย่างนี้นะ แค่รู้นั้นนะพอแล้วนะ แต่ถ้ามาทำอีกก็ให้รู้อีกนะมันจะมีรูปแบบอะไรต่างๆตัวนี้แหละ
จำเป็นจะต้อง ต้องจำอาการแต่ละอาการ
ไม่มันสัญญามันจำมันเกิดกับจิตทุกดวงอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปจำอะไรมันหรอก
เช่นเราจะไม่ต้องใส่ภาษาแต่เราจำว่าอันนี้เป็นมันยืนนะอันนี้มันเดินนะอันนี้มันนอนนะต้องจำ
ไม่สัญญามันจำได้อยู่แล้ว
ให้เขาทำ
ไม่ต้องไปคิดจะจำมันหรอก
ให้เขาทำงานเขาเอง
เออให้มันทำงานของมันเองสัญญามันก็จำมันเอง อารมณ์หกทวารหกวิญญาณหกสัญญามันจำอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรพิเศษขึ้นมาหรอก เห็นไหมฮะ
ระลึกได้ตอนไหนก็รู้ตอนนั้น
อ่าสำคัญตรงสติเนี่ยมันไปร่วมกับสัญญาด้วยหรือเปล่า นะ ถ้ามันไม่ไปร่วมกับสัญญาบางทีมันจำไม่ได้มันลืม นะเช่นออกจากห้องโอ้กุญแจไปไหนวะ อย่างเงี้ย เนี่ยนะสัญญากับสติมันไม่ไปด้วยกันจำไม่ได้และสติก็ระลึกไม่ได้อย่างนั้นนะ และเรื่องสวดมนต์เป็นยังไงยังสวดไหม
นิดหน่อย
อ่าก็เอา ก็ไม่นะเอาเอา ธรรมชาติที่มันเป็นอย่างนี้ดีกว่า ส่วนจะสวดก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ตัวที่สวดนั้นทำให้เกิดจิต จิตที่เมื่อกี้เนี่ย ที่จิตรวมตัวเมื่อกี้เนี่ย มันไปร่วมได้นะเพราะมันเป็นพวกพวกสมาธิอ่ะ
แต่ตอน แต่แต่ตอนที่สวดมันมันมันห่างกันกันมากเลย
อ่ารู้แล้วแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหตุให้มารวมตรงนี้ได้ นะ เพราะเราสวดมนต์มันจะนิ่งใช่ไหมมันจะสงบใช่ไหม มันจะนึกถึงแต่คำสวดนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันทำให้จิตสงบได้เหมือนกัน เช่นบางคนนอนไม่หลับสวดมนต์แล้วก็ทำให้นอนหลับอย่างเงี้ยนะแต่ถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรก็รู้เขา นะ แม้แต่ไม่สวดมันก็สงบได้นะ ที่ที่ท่านมหาว่านั่นแหละมันจะรวมมันจะนิ่งแต่นั้นสงบ แล้วมันจะสามารถรับรู้อารมณ์ทางอื่นได้แต่ว่ามันอาจจะไม่เต็มร้อย
ครับ
รู้เป็นบางส่วนบางอย่างเพราะว่ามันไปรวมที่ใจแล้ว นิ่งที่ใจทั้งเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ออกมารู้ข้างนอกสักยี่สิบสามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องออกมารู้เต็มร้อยทุกอารมณ์ทุกทวารมันก็จะคลาย อย่างนั้นนะ อืม ก็เอาตัวนี้นะ
ครับ
สาธุ
อาจารย์วรชาตินิมนต์พิจารณาอาหารครับผมพิจารณาแล้ว
อ้าวพิจารณาอาหาร
เรียบร้อยครับ
วันนี้ก็ได้มากกว่าเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานทำไมได้น้อย
เมื่อวานผมออกเช้ากว่า
อ๋อเช้าไป
สิบนาที
โยมอาจจะ
อยากไปลองดูเห็นเห็นโยมเขาเขาเขาบอกว่าอยากให้มาเช้าก็เลยไปลองดูว่า
อ่า
อยากให้มาเช้า เออว่าว่าชาวบ้านเยอะกว่าเดิมไหมน้อยกว่าเดิม
อ่า เออ แต่ต้องไปให้
พอดีพอดี
พอดีบางทีหม้อข้าวมันยังไม่ดีดอ่ะ
ใช่
<laughs> ผมไปทางเนี้ยโอ้ยเขาบอกหม้อข้าวยังไม่ดีด
โอ้แล้วต้องทำยังไงเนาะ
เออ มามาเช้าไปก็ไปเลื่อนไปอีกหน่อยให้หม้อข้าวมันดีดก่อนนะฮะ ไม่นั้นมันจะได้แต่กับข้าว ไม่ได้มาไม่ได้ข้าว ต้องต้องไปตาม ความเหมาะสมนะ อืม ได้เห็นน้ำแข็งมาใส่น้ำแช่น้ำ
โยมโยมเต่าเขาเอ่อเขา จัดการให้ครับเผื่อว่าเผื่อว่าถ้าพระช่วงบ่ายๆร้อนก็มา
อ๋อ อ๋อ ใช่
เดินเดินเดินแล้วน้ำน้ำเย็น
อ๋อ
ผมนึกไม่ได้สักวันนะเห็นนี่อาจารย์พูดเมื่อวานนี้ อืม
ตอนไหนยังไง
ว่าร้อนๆอ่ะมีน้ำแข็งแช่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ผมไม่รู้
แล้วไง
ไม่ใช่ไก่ใช่ไหมแต่ว่าผมมองผิด ว่าถ้าอากาศร้อนก็มามาหยิบไปได้
อ๋อก็มาเอาน้ำเย็น
อ่า
นะ แต่ผมไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเพราะผมฉันน้ำเย็นน้ำแข็งก็ป่วย
อ่า
เพราะธาตุไฟมันพิการ
อ๋อ
แต่ถ้าคนฉันได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว ถามดูเฉยๆก็มีก็ฉันไป เพราะมันไม่เคยมี ก็เลยถามดู
มามาม่าพระอาจารย์มาม่าไหม มาม่ากลางวันหรือเปล่า
ก็ ไม่รู้นะ
อืม
เผื่อผมมันไม่ค่อยสะดวกกับผงชูรสฉันแล้วคอมันแห้ง นั่นนะ
โอ้สับปะรด สับปะรดทั้งสอง
ใช่อันนี้ก็มีประโยชน์นะ
อืมสับปะรด
มีประโยชน์แก้หิวแก้ทุกข์ได้ นะ อ่า นั่นแหละแก้ทุกข์ได้ทั้งนั้นแหละฮะ แต่ไม่ต้องเพิ่มทุกข์แล้วกันถ้าเพิ่มทุกข์คือเปลืองยา อืม
อืม